สวัสดีครับ วันนี้เราพามาที่เฉินเจิ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ Window of the World นะฮะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ ศูนย์รวมของชาติต่างๆนะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามไป อันนี้ก็เป็นห้าง อยู่ห้างหนึ่งนะครับอยู่ตรงข้าม เดิมทีสมัยก่อนนี้ก็เรียกห้างเมอร์มา ตอนนี้เป็นห้างอะไรก็ไม่รู้ใหญ่โตมโหฬาร ฮอลิเดย์พลาซ่านะ ฮอลิเดย์พลาซ่า อันนี้ก็เป็นบริเวณลาน นะฮะมีเจ้าหน้าที่ เราก็มาเดินดูที่นี่เวลาเดินต้องระวังไอ้พวก มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับมันขับ อยู่
此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。
ฟุตบาทฟุตบาท อันนี้รูปอะไรเอ่ย
此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。
ไม่รู้รูปอะไร
此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。
อันนี้คือว่ารูปอะไร
此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。此处禁止停放车辆，请将车辆停放到指定区域。
ไม่รู้รูปอะไร อันนี้หอไอเฟลเลยนะเนี่ย
此处禁止停放车辆，请将
เราก็แนะนำนะครับ เฉินเจิ้นมีที่เที่ยวนะครับ ศูนย์วัฒนธรรม Window of the World แล้วก็ช้อปปิ้งช็อปอะไรก็เยอะแยะ สวนลิ้นจี่ของเติ้งเสี่ยวผิง ก็น่าดูนะฮะ แต่ผมไม่ได้มาเนี่ยประมาณ15 ปี ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปนะความเจริญมากขึ้นดีขึ้น นะครับ เดินทางสะดวกขึ้นเพราะมีรถไฟฟ้าใต้ดินเยอะ เราจะไปไหนมาไหนรถไฟฟ้าใต้ดินมีทั้งรถบัสรถ เยอะเลยครับรถประจำทาง เดี๋ยวเรารู้ชื่อเราก็ไปได้ แต่ถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินจะสะดวกแต่เราไม่เห็นเมืองนะฮะ ถ้าเราอยากเห็นเมืองผมแนะนำนะครับ จากลง นั่งสายหนึ่งมา ที่ Window of the World ก็น่าจะได้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วย เดิมทีตรงนี้ เป็น ห้าง เวอร์มาร์ท แต่ปัจจุบันนี้เป็นฮอลิเดย์พลาซ่านะ เป็นลานกว้างเหมือนสยามบ้านเรา โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน Windows ดูนะว่ามีอะไรบ้าง